สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ จากกรณีภรรยา ของเสี่ยโกศลผู้สูญหาย ได้ยินเสียงปืน จากบ้านหลังหนึ่ง หลังจากที่สามีไปดื่มเหล้า ที่บ้านหลังดังกล่าว จึงไปตามถึงบ้าน แต่เจ้าของบ้าน ยังไม่ยอมออกมา สุดท้ายบอกว่า ไม่ทราบว่าสามีไปไหน เพราะขณะนั้น กำลังนอนหลับ แต่ภรรยาผู้สูญหายสังเกต เห็นมีรอยเลือดเป็นทาง มีร่องรอยการล้างเลือดตามพื้นถนน มีรอยเลือด ติดบนใบหญ้า แต่ไม่พบตัวสามี ซึ่งในวันดังกล่าว สามีได้สวมสร้อยคอทองคำและเลสข้อมือหนัก10 บาทออกไปด้วย ต่อมาตำรวจออกหมายจับ 8 รายแล้วนั้น กระทั่งวันที่ 15 พฤษภาคม ภายหลังตำรวจออกหมายจับเพิ่ม 1 คน คือนายนพดล หรือเอส เสวตศิลป์ อายุ 33 ปี ซึ่งทำหน้าที่ช่วยกันนำศพนายโกศลไปฝังบริเวณป่าหมู่ที่ 5 ตำบลภูมิเรียง อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี การดำเนินการจับกุมครั้งนี้ นางจินดาราวสินทรัพย์ หรือเกล ภรรยาของเสี่ยโกศลเปิดเผยว่า วันนี้ตนได้เดินทางไปที่ร้านรูป ภายในพื้นที่อำเภอไชยา นำภาพจากบัตรประจำตัวประชาชนของเสี่ยโกศล ไปให้ทางร้าน ขยายภาพใส่กรอบสีขาว ซึ่งระบุข้อความใต้ภาพเป็นชื่อนามสกุลและอายุของเสี่ยโกศล ตามรูปแบบของภาพตั้งหน้าศพ แต่ไม่สามารถระบุวันตายของสามีได้ ดังนั้น จึงต้อง ทำภาพเอาไว้อย่างน้อย ก็ให้เหมือนเสี่ยโกศล อยู่ใกล้ตน แม้ว่าจะยังหาร่างไม่เจอก็ตาม และถึงเวลาแล้ว ที่ตนต้องยอมรับความจริง ส่วนเรื่องของกระบวนการสอบปากคำ หรือ สอบบุคคลต้องสงสัยในคดี ตนก็อยากมอบให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ เพราะยังเชื่อมั่นในการทำงาน แต่ก็อยากให้มีการสอบปากคำหรือให้กลุ่มคนที่ร่วมก่อเหตุ ยืนยันพิกัดจุดทิ้งศพ เพราะตนจะได้รีบ ไปตามหาและนำร่างของสามีมาประกอบพิธีทางศาสนา แต่เรื่องของการค้นหาหลักฐานที่เกี่ยวข้องในคดีนั้น ตนเชื่อว่า ตำรวจ ก็คงจะกำลัง อยู่ระหว่างการเร่งแกะรอย และหาหลักฐานมาประกอบสำนวนคดี เมื่อย้อนกลับไปช่วงประมาณ 1-2 วัน นอกจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ ชุดสืบสวน จะแกะรอย หาหลักฐานที่ใช้ก่อเหตุแล้ว ตนยอมรับว่า ครอบครัวของตน นำโดยกำนัน ซึ่งเป็นเครือญาติของเสี่ยโกศล ได้ออกตามหาหลักฐานเช่นกัน เช่นเดียวกับวันที่ชาวบ้านไปเจอไม้แคม ซึ่งถูกตัดแบ่งออกเป็น3ท่อน และมี1ท่อน อยู่ในคลองพุมเรียง มีลักษณะเปื้อนเลือด และท่อนที่เหลือ ที่มีการตัดทิ้งลงน้ำ ในคลองยังหาไม่เจอ เพราะเชื่อว่า ระดับน้ำ หรือ กระแสน้ำอาจจะพัดไป ที่อื่นแล้ว แต่ท่อนที่ชาวบ้านไปเจอคาดว่า มีการโยนทิ้งจากเรือ แต่ด้วยน้ำทะเลเป็นช่วงขาลง ทำให้ไม้ท่อนดังกล่าวเกยตื้น หลังจากที่ชาวบ้านเจอไม้ และเห็นว่ามีเลือดติดอยู่ จึงได้ประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยจุดเริ่มต้นจากไม้เพียงแค่ท่อนเล็กๆ ขยายผลและตรวจสอบพื้นที่ นำไปสู่ตอไม้ที่ถูกตัด รวมถึงเสาปูนที่ถูกทุบ เพื่อนำไปใช้ก่อเหตุ ถ่วงร่างของเสี่ยโกศล การลงพื้นที่ในวันดังกล่าว บริเวณริมคลอง พุมเรียง ด้านหลังบ่อทราย ฝั่งศพ ก็มีความผิดปกติ เพราะคนส่วนใหญ่ เวลามีชาวบ้าน หรือชาวประมง ไปที่คลอง ลักษณะพื้นทรายจะเป็นรอยเท้าเล็กน้อย แต่จะไม่ยุบตัวลึก เพราะด้วยน้ำหนักของคนทั่วไป กับพื้นเลนจะไม่ยุบ ตัวมากนัก แต่ในวันดังกล่าวเจ้าหน้าที่ตำรวจคาดการว่า ต้องยกของหนัก เช่น เสาปูน หรือแบกหามศพของเสี่ยโกศลลงเรือ จึงทำให้ มีรอยยุบ ตัวลึกกว่าคนปกติ ส่วนเรื่องของเสื้อสีฟ้า ที่ตำรวจได้ตรวจยึด ได้จากที่เกิดเหตุ กระทั่งขยายผลจับกุมตัวนายนพดล เสวตศิลป์หรือเอสอายุ 33 ปี ผู้ต้องหาคนที่ 8 แต่การให้สัมภาษณ์ ของพ่อนายเอสเชื่อว่าเป็นกระบวนการใส่ร้าย แอบซื้อเสื้อ แล้วนำมาวางไว้ในที่เกิดเหตุ เพื่อจะเชื่อมโยงไปที่ตัวนายนพดล ตนไม่มีความจำเป็นใดที่จะต้องสร้างหลักฐานเท็จ แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจพบว่าเสื้อดังกล่าวถูกถอดทิ้งเอาไว้ บริเวณทางลงคลองภูมิเรียง และเสื้อตัวดังกล่าว ก็กลายเป็นเสื้อที่ค่อนข้างมีราคา ไม่ใช่สามารถหาซื้อได้ตามคลองถมทั่วไป กรณีที่พ่อของนายเอสผู้ต้องหาในฐานะลูกพี่ลูกน้องของนายสุรัตน์ออกมาพูดว่า เป็นกระบวนการใส่ร้าย หวังจะเอาผิดคนทั้งตระกูล นางจินดาราบอกว่า ตนไม่ได้กล่าวหาว่าใครผิดใครถูกแต่กระบวนการทั้งหมดเป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการเชื่อมโยงบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือร่วมกันก่อเหตุ ดังนั้นตนก็ไม่ได้บอกว่าคนในนามสกุลเสวตศิลป์จะต้องเป็นคนเลวหรือคนร้ายทั้งหมด เชื่อว่าแม้คนจะนามสกุลเหมือนกันแต่ก็มีทั้งดีและเลวดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับกระบวนการของเจ้าหน้าที่ในการหาข้อมูลและออกหมายจับ